โรงเรียนวัดกรอกยายชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ขอเชิญทุกท่านเข้าชมสื่อออนไลน์ วันภาษาไทยแห่งชาติ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โรงเรียนวัดกรอกยายชา จึงได้จัดความรู้ออนไลน์ในหัวข้อ ทำไมต้องมีวันภาษาไทยแห่งชาติ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม วันภาษาไทยแห่งชาติ ความเป็นไทยโดดเด่นด้วยภาษา อักษราล้วนหลาก มากความหมาย เสน่ห์เสียงสูงต่ำ คำคมคาย รวมสืบสายสานคุณค่า ภาษา ไทย โรงเรียนวัดกรอกยายชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยองเขตหนึ่ง สื่อออนไลน์หัวข้อ ทำไมต้องมีวันภาษาไทยแห่งชาติ วัตถุประสงค์ วันภาษาไทยแห่งชาติ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และนักภาษาไทย รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ที่ได้ทรงแสดงความห่วงใยและพระราชทานแนวคิดต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย สอง บุคคลในวงวิชาชีพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาไทย โดยเฉพาะในวงการศึกษาและวงการสื่อสาร ช่วยกันกวดขันดูแลการใช้ภาษาไทยเป็นไปอย่างถูกต้อง เหมาะสม มิให้แปรผันเปลี่ยนแปลงจนเกิดความเสียหายแก่คุณลักษณะของภาษาไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สาม ผลสืบเนื่องในระยะยาว คาดว่าปวงชนชาวไทยทั่วประเทศจะตื่นตัวและสนใจที่จะร่วมกันฟื้นฟู ทำนุบำรุง ส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทย อันเป็นเอกลักษณ์สมบัติวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ให้ดำรง คงคู่ชาติไทยตลอดไป วันภาษาไทยแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธาน และทรงร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมคณะอักษรศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ทรงเปิดการอภิปรายในหัวข้อ ปัญหาการใช้คำไทย ทรงดำเนินการอภิปรายและทรงสรุปการอภิปรายอย่างดีเยี่ยม แสดงถึงพระปรีชาสามารถและความสนพระราชหฤทัยและความห่วงใยในภาษาไทย เป็นที่ประทับใจผู้เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนั้นเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของวงการภาษาไทย ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว ภาษา นอกจากจะเป็นเครื่องมือสื่อสารแสดงความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วโลกแล้ว ยังเป็นเครื่องแสดงให้เห็นวัฒนธรรม อารยธรรม และเอกลักษณ์ประจำชาติอีกด้วย ไทยเป็นประเทศที่มีขนบประเพณี ศิลปกรรมและภาษา ซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตกาล เราผู้เป็นอนุชนจึงควรภูมิใจช่วยกันผดุงรักษามรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่บรรพบุรุษอุตส่าห์สร้างสรรค์ไว้ให้เจริญสืบไป